ก็กราบสวัสดีผู้ติดตามช่อง YuGiTo ทุกท่านกันนะครับผมก็กลับมาพบผม YuGiTo อีกแล้วนะครับผม ก็เนื่องจากที่เอ่อเมื่อวานเราแจกโค้ดเอ่อของ ซี โฟร์ ไปนะครับผมวันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น ซี ไอ ดี Shop นั่นเองนะผมมีน้องน้องขอกันมาเยอะเลยนะผม ก็เอ่อท่านใดที่ยังไม่เข้าสู่ระบบหรือต้องการสมัครสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกนะครับผมท่านใดที่มีแล้วกดเข้าสู่ระบบไปเลยนะผม ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรก็ขอประทานโทษนะผมพอดีวันนี้มี เอ่องานแถวๆบ้านนะครับผมก็อาจจะมีเสียงดังกันนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามเอ่อ อัดตอนที่ไม่ไม่มีเสียงเท่าไหร่แล้วผม ส่วนสำหรับที่ถามไปเมื่อวานนะสำหรับกิจกรรมแจกเล็กๆน้อยๆนะผมท่านใดที่เอ่อ อยากร่วม กิจอยากให้มันมีกิจกรรมนี้เพิ่มอีกก็ คอมเมนต์ว่าบวกหนึ่งเอาละกันนะครับผมพอดีไม่รู้ว่าจะแบบให้เม้นว่าอะไรดีก็เม้นว่าบวกหนึ่งแล้วกันนะครับผมท่านใดที่คิดว่ามันดีนะผมก็ถ้าเกิดมันมี จำนวนที่แบบ พอสมควรก็จะจัดคำถามกิจกรรมสนุกๆของช่องเราอีกนะครับผมส่วนท่านใดที่เอ่อยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดด้วยนะผมก็ไว้ถึง สองพัน subscribe แล้วเราจะมาร่วมกิจกรรม รวดเดียวมัดรวมจบภายในคลิปเดียวนะครับผมก็แจกกิจกรรมสำหรับ กิจกรรมของทางช่องเรานะครับผมฉลอง subscribe นั่นเองนะครับผม ส่วนท่านใดที่เอ่อมาเข้าเรื่องเลยนะครับผมส่วนท่านใดที่ต้องการเช็คเครดิตก็สามารถไปเช็คกันได้นะครับผมว่าเครดิตมีเท่าไหร่ ก็ท่านใดที่ต้องการเติมเพิ่มก็สามารถเติมได้ที่ทางช่องเติมเงินนั่นเองนะครับผม และจานหลักของเราทุกคลิปนะครับผมก็ของวันนี้ก็คือ ซี ไอ ดี underscore H ใหญ่ V ใหญ่ C ใหญ่ G ใหญ่ I ใหญ่ สี่ หก นะครับผม อีกครั้งนะครับผม ซี ไอ ดี underscore H ใหญ่ V ใหญ่ C ใหญ่ G ใหญ่ I ใหญ่ สี่ หก นะครับผม ก็กดไปรับเลยนะครับผม ส่วนผมก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอดีคลิปนี้เป็นคลิปที่ต้องเอามาอัดใหม่นั่นเองนะผมก็ ท่านใดที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยผม ส่วนท่านใดที่พลาดก็เอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน